ความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้ดูตัวอย่าง superman ฉบับเจมส์กันครับ ที่จะเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เปิดจักรวาล DCU อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆเลยว่าผมเนี่ยตื่นตาตื่นใจกับมันเป็นอย่างมาก จนผมเนี่ยรอคอยเฝ้าคอยทุกวินาทีครับ ในการที่ตัวอย่างมันเนี่ย ผมเฝ้ารอ3ทุ่มจนตอนนี้4ทุ่มครับ ผมก็ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ดูไปแล้วเนี่ย มันตื่นตาตื่นใจอย่างมาก แล้วมันก็น่าดูกว่าที่คิดมากๆครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมมีกลิ่นอายความรู้สึกว่ามันมีความสิ้นหวัง แล้วก็มีความหดหู่ แต่ก็มีความหวังไปในตัว แล้วก็ได้โชว์ศักยภาพว่า superman เนี่ยเป็นฮีโร่ของเด็กๆ แล้วก็เป็นฮีโร่ของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง และ superman เนี่ยยังเป็นเดอะแบกในหลายๆเรื่องอีกด้วย เหมือนต้องแบกรับภาระทุกอย่างอะ แล้วเราก็จะเห็นว่า superman เนี่ยตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากประชาชนคนอื่นที่เหมือนไม่ชอบเหมือนเกลียด มีการปากระป๋องใส่หัวอะไรอย่างนี้ แต่ superman ก็แบบไม่สนใจเว้ย แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่า superman เวอร์ชันเนี้ยจะได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างจริงๆจังๆ ไม่ว่าจะเห็นฉากที่ superman เนี่ยอยู่กับพ่อตัวเอง หรือจะเห็น superman เนี่ยในร่างที่เป็นคลาร์กเคนต์แล้วก็เหมือนจีบกับโลอิสเลนนะครับ แต่ก็เห็นฉบับนี้เขาบอกว่าจีบกันแล้วไม่ได้มีย้อน flashback นะครับ เราจะได้เห็นว่า superman กับโลอิสเลนเนี่ยจะมีการจูจีกันมากขึ้น ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่า superman เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ฮีโร่ที่พิทักษ์โลกอย่างเดียว แต่เขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขาในการรักแฟนของเขาอะไรประมาณนี้ เราจะเห็นหลายฉากเลยว่าโลอิสเลนกับ superman เนี่ยจูจีกัน แล้วก็ฉากสุดท้ายก็จะเป็นฉากที่กอดกันจูบกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันแสดงให้เราเห็นว่าชีวิตของ superman มันไม่ได้มีแค่พิทักษ์โลก แต่มันรวมถึงชีวิตประจำวันของเขาด้วยนะครับ เหมือนเขาต้องแบ่งเวลาใช้ชีวิตตัวเองให้ดีอะหนังเรื่อง superman เรื่องนี้ผมมองว่ามันจะตีแผ่มุมมองใหม่ๆของ superman ให้เราเห็นได้ชัดมากขึ้น พอ superman ฉบับเก่าๆผมมองว่ามันน่าจะแสดงให้เราเห็นถึงความมันฉากแอคชั่น แล้วก็รวมถึงว่า superman เนี่ยคือ ทำแต่หน้าที่ฮีโร่ไปวันๆน่ะ แต่นี่คือจะได้เห็นมุมมองชีวิตประจำวันของ superman บ้างว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ซูเปอร์ฮีโร่นะอะไรประมาณนี้นะครับ ในฉบับของเดวิดคอนเดนสเวตผู้เป็น superman คนใหม่ล่าสุดในหนังเรื่องนี้ผมค่อนข้างโอเคนะ ส่วนสูงพี่แกก็สูงมาก แล้วหน้าตาแกก็เหลี่ยมๆก็เหมือน superman คนเก่าๆอะแหละ แล้วนักแสดงคนต่อมาก็จะเป็นเรเชลโบสนาแฮนครับ ผู้ที่รับบทโลอิสเลน ซึ่งผมบอกตรงๆว่าส่วนตัวผมชอบเธอมากกว่าคนเก่านะ ใน Man of Steel อ่ะ ผมมองว่าคนเก่าเขาหน้าแก่ๆไงไม่รู้นะ แต่คนใหม่เนี่ยค่อนข้างหน้าตาดีแล้วก็สวย ผมมองว่าเหมาะกับเดวิดคอนเนสเวตในบทบาท superman อย่างดีเลย น้องคนต่อมาที่จะพูดไม่ได้เลยคือนิโคลัสโฮครับ ผู้รับบทเล็กซ์ลูทอร์คนใหม่ ซึ่งเป็นเล็กซ์ลูทอร์ฉบับที่แบบ เฮ้ย ไอ้นี่มันไอ้นั่นเมื่อวะใน X-Men อะไอ้ตัวน้ำเงินน้ำเงินชื่ออะไรวะ มิสเตอร์บีทเอ้ยมิสเตอร์บีทอะไรมึงวะไอ้นั่นไม่ใช่แล้วพูดเลยเนี่ยบีสบีส ในนั้นนะครับโอ้โหเล่นมุกเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นภาพจำเราคือบีสใน X-Men เนาะแต่เนี่ยพี่แกมาเป็นเลสลูทอร์คนใหม่ผมมองว่าค่อนข้างโอเคเลยเหมาะกับบทบาทพี่แกมากๆมีคนแซวด้วยนะนี่มันฮิตแมนหรือเปล่าซึ่งแม่งใช่เลยนะมีฉากที่ปืนลูกโม่มาเนี่ยถ้ามีบาร์โค้ดข้างหลังเนี่ยกูว่าใช่เลยกูใช่ชัวร์ แล้วนักแสดงที่ผมต้องบอกว่าผมตั้งตารอคอยตัวละครนี้อย่างที่สุดอย่างกายการ์เนอร์หรือ Green Lantern นั่นเองครับรับบทโดยนาธานฟิลรอนครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรเท่ครับถึงจะโผล่มาประมาณ 0.5 วิก็ตามแต่ต้องบอกเลยว่าถึงจะโผล่มาพ่นลำแสงสีเขียวแต่ก็แบบ ติดใจทรงผมมึงว่ะนี่มึงหนีเจนุ้ยมะเนี่ยมึงทรงกะลานะเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเท่หมดแต่ติดทรงผมอย่างเดียวแต่ต้องรอดูในโรงภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์อาจจะแบบ บู๊แหลกแล้วทรงผมอาจจะเปลี่ยนนะอาจจะยับเยินหน่อยๆแล้วคนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างจับตามองอย่างมิสเตอร์ทาริฟิกครับซึ่งคนที่รับบทเนี่ยโอ้โหชื่อยากมากเดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะเอดิกกัตเทกิโอ้โหชื่อนี้ยากมากพี่แกนี่เป็นสัญชาติอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปหาก่อนนะซึ่งพี่แกเนี่ยมารับบทเป็นมิสเตอร์เทริฟิกซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่พลังน่าจะโอเคอยู่ผมไม่ได้รู้จักพลังตัวละครนี้เป็นการส่วนตัวนะแต่เห็นจากตัวอย่างแล้วเนี่ยโอ้โห พี่แกพลังนี่เท่อยู่นะถึงจะโผล่มาแป๊บเดียวเนี่ยแต่ได้ใจผมไปเต็มๆนะถึงผมจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวและนักแสดงคนต่อไปนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันครับอย่างอิซาเบลล่าเมอร์เซกครับที่รับบทเป็นฮอกเกิลนั่นเองซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยอกหักจากฮอกแมนในแบล็กอดัมไปที่มันเจ๋งไม่เป็นท่าเนี่ย ก็จะมาเป็นฮอกเกิลครับที่จะมารักษาหัวใจเราอย่างชาว DC ทั้งหลายซึ่งผมบอกเลยว่าผมเติบโตมากับตัวละครฮอกเกิลนะเพราะผมดูไอแอนิเมชัน Justice League Illuminated อ่ะฮอกเกิลมันเป็นหนึ่งตัวละครที่แบบเป็นสมาชิก main หลักของ Justice League อ่ะซึ่งเห็นแม่งทุกตอนอ่ะแล้วคือตอนนี้เราจะได้เห็นเธอในฉบับ Live Action ในฉบับหนังแล้วอ่ะซึ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับตัวละครอย่างฮอกเกิลนะครับแล้วที่พิเศษและสำคัญที่สุดเลยไอตัวร้ายนี่กูโผล่มามึงเป็นอีหยังมึงเป็นใครวะมันคือรุกแรกของตัวร้ายอย่างเมทาเมอร์โฟครับโดยรับบทโดยแอนโทนีแคริแกนครับซึ่งต้องบอกว่าตัวละครเนี้ยผมก็ไม่รู้จักอะไรมันเป็นการส่วนตัวอยู่ดีแต่พอไปอ่านพลังพอสังเขปแล้วเนี่ยทำให้รู้ว่ามันเป็นตัวละครที่มีความคงกระพันเรียกเกี่ยวกับธาตุสารต่างๆในร่างกายของมันนะครับแล้วมันเนี่ยยังมีความสามารถคล้ายๆกับพิกโกโลอีกมันสามารถงอกแขนงอกขาใหม่ได้ครับซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวละครอย่างเมทาเมอร์โฟเนี่ยมันน่าจะทำการฮั้วกับเล็กซ์ลูทอร์และมันน่าจะได้ buff อะไรบางอย่างผมคิดเห็นอย่างนั้นนะเพราะเล็กซ์ลูทอร์เนี่ยมันเกลียด Superman เข้าไส้อยู่แล้วฉะนั้นไอ้2ตัวร้ายเนี่ยมันจะฮั้วกันมันก็ไม่แปลกซึ่งผมอ่าน ประวัติมันมาในเน็ตซึ่งไม่รู้ว่าถูกต้องไหมนะ คือมันใน comic มันก็ฮั้วกับเล็กลูทอแหละ แล้วก็เหมือนเล็กลูทอเนี่ยไป buff พลังให้ไอทางด้านของเมทาเมอร์โฟเนี่ย มันยิ่งอึดมันยิ่งคงกระพันไม่ว่ากว่านั้นอีก มันเอาง่ายๆมันยิ่งไร้เทียมทาน ซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ มันก็อารมณ์แบบสมศักดิ์ศรีที่จะต่อกรกับพี่ซุปแล้วอ่ะ แล้วผมมองว่าไอ้ต้นเรื่องที่พี่ซุปแม่งโอ้โหโดนกระทืบอย่างกระหยำฉาเนี่ย ผมมองว่าโดนเอเมทาเมอร์โฟเนี่ยกระทืบอย่างแน่นอน แล้วโอ้โห พอพูดถึงฉากกระทืบพลาดตัวนี้ไปได้ยังไงครับซูเปอร์ด็อกครับ โอ้โหซูเปอร์ด็อกนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเติบโตมากับมันตั้งแต่เด็กๆอย่างมาก ผมโคตรชอบและโคตรรักมันสุดๆตอนเด็กนี่ โอ้โห นั่งดูซูเปอร์ด็อกอะไรร้องเพลงลืมไปแล้วไอ้ซูเปอร์ด็อกแหละการ์ตูนต้องไปหาดูนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ซึ่งความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมค่อนข้างโอเคกับภาพรวมใน First Look ของหนังเรื่อง Superman อย่างมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่น่าตื่นตาและก็น่าตื่นใจอย่างมาก ซึ่งโอ้โห เพลงประกอบตัวอย่างนี่คุณนึกว่า Star Wars นะ พอแม่งโผล่มา by James Gunn Look up จะอะไรอีกอะโอ้โห อะไรมาเดือนกรกฎาคมโหแต่ละอย่างนี่คุณนึกว่าซาวแม่ง Star Wars นะครับ ซึ่งโดยรวมนี่ถือว่าดี น่าดูกว่าที่คิดมากๆ และท่านผู้ชมล่ะคิดเห็นกันอย่างไรกับตัวอย่างแรกของ Superman ท่านผู้ชมชอบกันไหมหรือติดใจกันตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างถูกใจเลยนะครับ เต็มที่ไม่ใช่ถูกใจ ซึ่งก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดข้อมูลไม่ถูกต้องตรงไหนเนี่ยต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะรีบทำคลิปมากๆ อยากจะเป็นคนแรก ๆ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้สึกต่อตัวอย่างแรก Superman อ่ะ อยากเป็น The First อ่ะ เข้าใจไหมท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ